เงินเป้าน้ำทองเป้าไฟ
อย่างนี้ เหมาะสำหรับ รักษาโรคสตรีเลยโดยเฉพาะเลยใช่ไหมครับผมทุกวันนี้นะครับผู้หญิงที่ก้าวเข้าไปที่คลินิกคุณหมอนะครับส่วนมากแล้ว
ใช่ ใช่ ครับ
เข้าไปด้วยโรคอะไรครับถ้าเป็นเกี่ยวกับ เรื่องของโรคสตรีครับ
ก็ส่วนมากเวลานี้ถ้าหากว่าผู้หญิงไปหมดประจำเดือนนะก็จะ
ครับ
เรียกว่า
ค่ะ
ระยะใกล้หมดประจำเดือนนี่ปัญหาใหญ่เหมือนกัน
อื
ประจำเดือนมันจะมาไม่ปกติ
ม
นะฮะและส่วนมากถ้าเป็นการแพทย์ตะวันตกนี่
ครับ
ก็ต้องไป ตรวจมดลูกอะไรว่ามันมีพังผืดอยู่ไหมอะไรมดลูกข้างในก็ไปขูดอะไร ก็เห็นก็ไม่
ค่ะ
หายฮะเลือด
ครับ
ก็ยังมามากแต่ยา
อืม
จีนยาไทยเรา รักษาให้หายได้ครับ
ค่ะ
สามารถไปฟื้นฟู ให้เนื้อเยื่อในมดลูกดีขึ้นได้โดยยา ที่กล้ายืนยันตรงนี้เพราะผมเป็นหมอมานี่ ก็เรารักษา มา หายเยอะแล้วฮะ
อืม ค่ะก็
แล้วผิวพรรณก็ดี สมัยก่อนนั้น เพราะนั้นผู้หญิงสมัยก่อนที่ผิวพรรณดีเพราะว่า เขามียา ดีๆพวกนี้ไว้กินไงฮะ
อ๋
แต่มาก
อ
หมอโบราณเก่าจะมีตำรับยาพวกนี้อย่างในคัมภีร์มหาชนราชอย่างที่คุณว่านะ
ค่ะ
ครับ
จะมีตำรับยา
จะมียาแบบว่าบำรุง
เยอะ
อืม
ใช่
สตรีด้วย
ค่ะ
เพราะว่าหลักใหญ่ๆ ของการตั้งตำรับยาเรื่อง สุภาพสตรีนะฮะ
ครับ
มันก็มีกฎเกณฑ์ของเขานะฮะอย่างเช่น ยาที่เข้าไป บำรุงเนื้อหนังให้ ภายในมดลูกให้มันแข็งแรงเข้าไปขับ ของเสียจากมดลูกอะไรพวกนี้ประจ
ค่ะ
ครับ
ำเลือดเสียอะไรก็ต้องขับออกมาให้ได้นะฮะแล้วก็ เป็นยา บำรุงเลือดอะไรเงี้ยจะมีฮะ
ค่ะ
โดยเฉพาะอย่างยากำลังราชสีห์
ครับ
นี่เป็นยาบำรุงเลือดนะ
คืออย่างที่คุณหมอบอกคือหมายถึงว่ามันเป็นที่ช่วงล่างเนี่ย ไม่จำเป็นต้องดูแค่ช่วงล่างใช่ไหมครับ
อืม
ก็ดูที่ระบบเลือดด้วย ดูที่อย่าง อื่นๆด้วยใช่ไหมครับ
ค่ะ
ครับ
ประกอบกันนะคะอย่างที่บอกว่า เมื่อสักครู่นี้ที่คนที่เข้าไปที่คลินิกคุณหมอบอกว่าเป็นคนที่มีปัญหาในเรื่องของประจำเดือนวัยที่ใกล้จะหมดประจำ
ครับ
ครับครับ
เดือนแล้ว
ครับครับ
นอกจากนี้แล้วยังมี วัยอื่นๆอีกไหมคะที่มีปัญหา
ถ้ามีให้เด็ก มาก
เกี่ยวกับเรื่องของโรคนี้
เด็กสาวที่มีประจำเดือนมา บางคนปวดท้องอย่างรุนแรงปวดจนต้อง ไปกินยาปัจจุบันไปกินยาพวกคลายกล้ามเนื้ออะไรพวกนี้
ค่ะ
ประจำก็มันก็เป็นเมื่อไหร่ก็ปวด
ค่ะ
ทรมานอันนี้เราก็รักษา ให้หายขาดได้
ค่ะแล้วเรื่องของปัญหาตกขาวล่ะคุณหมอคะเพราะว่า มีผู้หญิงหลายคนเป็นแต่ว่าก็อายเหมือนกันที่ไม่
ก็ คือคนที่ประจำเดือนไม่ค่อยดีไม่ปกติเนี่ยนะฮะส่วนมากเช่นมา มากมาน้อยมาแล้วมันมีกลิ่น
ครับ
ไม่ดีหรือว่า เลือดผิดปกติอะไรอย่างเงี้ยพวกนี้ก็เนี่ยมันจะมีฤดูขาวออกมามาก
ค่ะ สี
คือหลักๆต้องดูเรื่องของประจำเดือนด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ ใช่
คือดูคู่กัน
ก็ คือเจ้าตัวเองอาจจะรู้
ครับ
แล้วแต่นี้ว่า
ค่ะ
เราก็ ถ้าเราเป็นหมอเราก็ต้องแมะให้เป็นให้เก่ง
ครับ
นะว่า เส้นชงไม้เนี่ยทางซ้ายมือของผู้หญิงเนี่ย
ค่ะ
มันเต้นดีไม่ดี ชงไม
ชง้ไม้ใช่ไหม
มา
มันเป็นเส้นพิเศษสำหรับตรวจเรื่องประจำเดือนของผู้หญิงใช่
คือ โดยเฉพาะเลย
ครับ ตรงนี้ ถ้าไม่มีครูบาอาจารย์สอนเนี่ย
ก็ไม่รู้เหมือนกัน
ครับ
ไม่รู้
คุณนกครับ
ค่ะ
วันนี้ก็ ขออนุญาตคุณนกนะให้คุณหมอได้ตรวจ เส้นชงไม้
โอ้ยได้เลยดิฉันเตรียมถอดนาฬิกาเรียบร้อย
โอเคครับเดี๋ยวขอคุณนกหน่อย
เคลียร์พื้นที่ก่อนนะคะ
ครับ ต้อง ทำยังไงบ้างคุณหมอ
จะมือซ้าย
มือซ้ายนะคะ
มือซ้ายนะครับ
วิธีตรวจคือมันมี3จุดนะฮะนิ้วชี้นิ้วกลางนิ้วนาง
ใช้ 3
ครับ
ถ้า
นิ้ว
เราตรวจคนไข้นะฮะ
อันนี้รับรองว่าเป็นแพทย์จีนแน่นอน นะครับ
ก็ จริงๆการแพทย์อินเดียเขาก็ใช้ตรวจอย่างนี้เหมือนกัน
อ๋ออินเดียก็ใช้เหมือนกันใช่
ค่ะ
เหมือนกัน
ไหมครับ
คนไทย เขาเรียกตรวจประตูลม คนไทยโบราณเรียกประตูลม
แต่คือวิธีการตรวจเหมือนกัน
เหมือนกันแต่ว่าแนวคิดต่างกันนะฮะ
อืม
พอจับปั๊บเราจะรู้เลยว่า มันมีเสี้ยชงไม้จุงชงไม้สร้างชงไม้เนี่ยมีสาม
ค่ะ
ครับ
ระบบ อยู่ข้างในนะฮะ
สามระบบแล้ว
ก็
มันอยู่ที่นิ้วเลือกเหรอครับ
เป็นยังไง
อยู่ที่นิ้วเนี่ยสามนิ้วเนี่ย
แล้วมันเต้นเป็นยังไงครับ
ก็ถ้ามัน คนแข็งแรงไม่มีปัญหาเนี่ยมันจะเต้นจุดเดียว
ครับ
อ้าวแต่อันนี้เต้นทั้งสามจุดเลยเหรอคะ
เต้นทั้งสองจุดจุด
อ๋อเต้นสองจุด
แรกจุดที่สองแล้วก็เต้นแบบ
สองจุด
โบราณเขาเรียก ถ้าภาษาจีนการเรียกเซียนแต่ว่าไทยผมแปลว่าคม นะมันจะเป็นเส้นขึ้นมามันจะไม่เป็นแบบแบนหรือกลมขึ้นมาเนี่ย มันเรา ก็แสดงให้เห็นว่าเนี่ยไม่มีปัญหาเรื่องประจำเดือนระบบ
ครับ
ประจำเดือนเนี่ยมดลูกนะ ท่อรังไข่
ค่ะ
เนี่ยมัน ก็ไม่ มันมีผิดปกติ
อ๋อ
นะฮะ
อ๋อ เหรอคะ
ครับ
เนี่ยของคุณแน่นอนเลย
แน่นอนเลย
มีปัญหา
มีปัญหาจริงหรือเปล่า
เรื่องประจำเดือนคือนกก็ยังไม่เข้าใจเหมือนกันนะคะอาจารย์ค่ะคือประจำเดือนที่ปกติหรือไม่ปกติเนี่ย เราดูได้จากอะไรคะเพราะว่า อย่างนกเงี้ยนกก็คิดว่าของตัวเองปกติ เพราะว่าก็ไม่ค่อยได้ปวดท้อง
ครับ
สีก็มันก็เหมือนเดิมเหมือนที่เคยเป็นมา อะไรอย่างเงี้ยค่ะจะดูได้ยังไง
ถ้ามันมีฤดูขาวมาก็ถือว่า ก็ผิดปกติ
อ๋อ นั่นไง
นี่บางทีมันลามปามไปถึงท่อทางว่าเดินปัสสาวะเสพได้แต่คนนี้ถ้าเป็นมากๆ
โอ้ยก็ไปสู่อีกโรคหนึ่งได้เลยใช่ไหม
ครับ
ใช่
อ่า เดี๋ยวกลับมาตกขาวนิดนึง ตกขาวเนี่ยเวลาแพทย์ปัจจุบันเขามองเขาจะมองเรื่องของการติดเชื้อในช่องคลอด ทางแพทย์ จีนหรือว่าแพทย์ไทยนี่เขา มองยังไงครับ
ก็ ถือเพราะเราประจำเดือนไม่ปกติเนี่ยฮะอย่างชงไม้ ไม่ดีเนี่ยก็เขาถือว่าทั้งระบบเลยทั้งท่อรังไข่ทั้งมดลูกทั้ง
ครับ
ปีกมดลูกอะไรพวกนี้มันทั้งยวงแหละพวกนี้
ค่ะ
มันก็จะไม่ดีเพราะฉะนั้น ยาจีนนี่เขาก็มีตำรับยาเขา เป็นสูตรของเขาเลยนะฮะ มี
อืม
เขามี พวกนี้ มันมีการถ่ายทอดสืบต่อเนื่องมาแต่โบราณแล้วนะฮะ
ค่ะ
ถ้าเนี่ยอย่างคุณเนี่ยมัน ต่างมันเต้น กับปิตาเนี่ยมันเต้น สองจุดเนี่ยแล้วมันเต้นแบบคมอย่างนี้นะ
ครับ
ก็แสดงเห็นว่า มัน ภาวะ ของการทำงาน ของ ท่อรังไข่ของมดลูกอะไรเนี่ยมันทำงาน ผิดปกติเนี่ย
ค่ะ อ๋อถ้า
ก็ตีความได้เหมือนกับการแพทย์จริงเรียกชงมาเหมือนกัน
อ๋ อค่ะแล้วถ้าผิดปกติอย่างนี้แล้วค่ะอาจารย์ค่ะ
ครับ
ถ้าเราไม่ได้รับการรักษา ไม่ได้รับการแก้ไขที่ถูกวิธีมันจะเกิดอะไรขึ้นกับร่างกาย
ถ้าว่าเราไปกินยาแบบรักษาการแพทย์ตะวันตก กินยาปฏิชีวนะอะไรเพื่อให้มันดีขึ้นมาหรือว่าให้ฮอร์โมนอะไรพวกนี้มันก็บางครั้งก็แข็งแรงขึ้นมาได้แต่ว่า
ค่ะ
มันจะไม่สามารถจะไปทำให้มันถาวร
คือมันก็จะ เป็นหายหาย
ใช่
เป็น
ใช่
หายแล้วก็กลับมาอีกอย่างนี้ใช่
นะใช่ ใช่
ครับ
ไหมคะ
แล้วยิ่งถ้าเรากินไม่เป็นเวลานอนไม่เป็นเวลาอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อเกี่ยวเนื่องกันหมดเลยเหรอคะ
เกี่ยว กันหมด ถ้าเราเป็นปั๊บเนี่ย
โอ้
ภาวะที่มันไม่สมดุลพวกนี้มันจะทำให้เรา อ่อนแออ่อนเพลียผิวพรรณก็จะไม่ดี
อืม
เพราะฉะนั้น การแพทย์ แผนจีนแผนไทยเราเนี่ยถ้าได้กินยาพวกนี้ถูกต้องนะผิวพรรณจะดีด้วย
ครับ
ไม่ต้องไปเปลืองเครื่องสำอางเครื่องแพงนะ
ค่ะ
อืม
ว้าว
จริงๆมัน เป็นยาบำรุงร่างกายได้ด้วย
อ่
ใช่
ยาบำรุงเลือดได้ด้วยใช่ไหมครับ
า
เพราะว่า ยา จีนยาไทยเราเนี่ย มันรักษาโรคเสร็จมันยังทำสามหน้าที่
ค่ะ
หนึ่งปรับ ความสมดุลให้ร่างกายได้สองขจัดของเสียจากร่างกายได้สามมันจะ
ค่ะ
ขจัดไอ้พวกอนุมูลอิสระ ไม่ให้มันเกิดขึ้นหรือว่าโรค ที่มันจะเกิดใหม่ๆเนี่ยก็จะทำได้ เพราะฉะนั้นยา
ครับ
จีนยาไทยถ้าเป็นตำรับยานะต้องเน้นหน่อย ยาสมุนไพรเดียวทำอย่างนี้ไม่ได้ ต้องเป็นตำรับยา
อ๋อ
ตั้งแต่5ตัวยาขึ้นไป10ตัวยาพวกนี้มันจะสามารถไป ปรับความสมดุลร่างกายได้ ขจัดของเสียจากร่างกายได้
ค่ะ
ครับ
ครับ
แล้วก็มีโรคที่เมื่อกี้คุณหมอบอกนะครับ ว่ามันเกี่ยวเนื่องกันก็คือโรคกระเพาะปัสสาวะอักเสบ
ครับ
จริงๆผมเพิ่งได้ยินมาช่วงหลังๆนี่เองนะครับจริงๆโรคแบบนี้มันมีนาน แล้วหรือเปล่าครับ
ครับ ครับ ตั้งแต่โบราณนะฮะ
ค่ะ
มนุษย์เรานี่ใช้สมองมากนะทำมาหากินเก่งอย่างเงี้ยขยันขันแข็งพวกนี้
ค่ะ
ก็มักจะพักผ่อนน้อย
ครับ
นะฮะมีอะไรที่ผิดปกติก็ยังไม่พักผ่อน
ค่ะ
ครับ
มันก็จะทำให้โรคนี้มันลุกลาม ได้เร็วขึ้นอีกครับ
อ๋อ ค่ะแล้วโรคนี้นี่มันมีอะไรเป็นสาเหตุนะคะที่ทำให้กระเพาะปัสสาวะอักเสบ
ก็ถ้าการปัสสาวะนานๆก็เป็นได้นะฮะ
กลั้นบ่อยๆ
ใช่ หรือว่าไปเดิน
กลั้น
ไป ขี่ม้าไปนั่งรถกระแทกมากๆบางทีพวกนี้ มีโอกาส ผู้หญิงเลยนะฮะ
อ๋อเหรอคะ อ๋อ
อย่างนี้ผมว่าผู้ชายเนี่ย ก็เป็นได้เหมือนกันนะ
เป็นแต่ว่าเป็นน้อยกว่าผู้หญิงเนี่ย
ค่ะเพราะอะไรอะคะ
ผู้หญิงเป็นมากกว่าผู้สุภาพสตรียอมรับนะว่า สภาพร่างกายของผู้หญิงเราเนี่ยมันอ่อนแอกว่าของผู้ชายใช่
อ่อนแอกว่า เนาะ อื
ครับ
ม
เพราะฉะนั้น มันจะ ต้องยอมรับตรงนี้พอยอมรับตรงนี้เราจะได้หายากินได้ถูกไม่ใช่อะไรหรอก
ค่ะ ค่ะ แต่นกก็เห็นมีเพื่อนของนกเป็นกระเพาะปัสสาวะอักเสบเนี่ยคืออาการแบบ
ครับ
ทรมานมากเห็นแล้วก็แบบสงสาร
นะเวลาจะปัสสาวะแต่ละที
เออ
การแพทย์แผนไทยการแพทย์แผนจีนการ ทั้งหมดพวกนี้นะฮะ
ครับ
ก็เป็นเรารักษาแบบองค์รวม รักษา ยาตำรับยาก็ต้องเป็นแบบองค์รวม
ครับ
ค่ะ
มันต้องมียา ขับเลือดเสียออกมาได้จะต้องมียา ควบคุมพวกฮอร์โมน เอนไซม์ในร่างกายให้ปกติได้แล้วก็ต้องมียาที่บำรุง ให้ พวก เซลล์ต่างๆแข็งแรงอะไรพวกนี้นะ
ค่ะ
ครับ
ในช่วงหน้าคุณผู้ชมอย่าพลาดนะคะ เพราะว่าเรายังมีโรคผู้หญิงอีกหลากหลายโรคค่ะ ที่เราจะมาพูดคุยกับคุณหมอสุรพันธ์กันค่ะ
และนั่นคือสุขแท้ จริง ใครไม่ป่วยยกมือขึ้น